มาตัดสูงเจ้าโอ้ยตัดเอาเองเอาไม่ตัดเอาเอามันตัดเอาผู้เดินละล่ะนี่แซมของใจกระไรลายลายเหรอเห็นไหมนี่นี่ได้คอมลายเหรทุกคนกินข้าวกินแกงพักแกงผักกาดเหลากำมีมักแตงเนี่ยมันมีแจ่วเพชหน้าเหนียวเนี่ยแจ่วมักเคยได้เป็นเสียแจ่วคนทุกปิดนั่นเบื้องแจ่วคนทุกเอ๋อ แจ้าคนคือขานเจ้าโจ้ครับสบายดีทุกคนแล้วขอต้อนรับขอสุนทงจูยเวลาก็ไปเด้อมื้อนี้จอและสิพาทุกคนเบิ่บบรรยากาศอยู่กลางป่ากลางเขาอีกแล้วเพราะว่ามื้อนา้อากาศทุกคนมันเป็นแบบฝนมันคือสิตกมันเป็นมืดๆแต่จอยกะไปสวยงานในคนในหมู่บ้านแบสวยงานแบบอัน่างก่อนน้ำบาวขาเจ้าตั้งช่างน้ใหมายอยู่ ไกล้หน no ้าจอยเนี่ยจะท้าแล้วเียากข้าวเราตอนนี <mitad> ้ก <screen> ็คืออยู่ันตัดแขม่ว่อครับเมื่อนี้ก็มีน้องสาวแล้วก็มีน้องสาวน้องสายแล้วก็แม่เมื่อคือสาวเวานจอยกับน้องสาวน้องสายเมื่อนี่ก็เมื่อนเข้าแล้วครับจ้าเมื่อสามคนแล้วจ้ากับชิมวับอยู่ในผู้นี้อันนี่แหละนี้หวยกระจายสพาไปเบิร์นกว่าเวลาป้ายและทุกคนนี่อันนี้ก็คือทางจมือบ้างนะมีแต่ต้นกล้วยต้นกล้วยป่าลาย เดี๋ยวใจอุปกรณเข้าใจมาตะแคมก็มีผาเหมือนขึ้นหัวสูงสูงว่ะอู้ขึ้นเด้อหมื่นว่ะนะาอู้อด <laughs> ขึ้นหวัวยากกว่าแนททุกคนเมื่อระวังหว่วยอันนี้ยังไม่มากอันนี้เดี๋ยวนี้คือมักสตอบเบอร์ลีนมากันเลียดด่างอยู่บ้านจอยตอนจอยยังหน่อยจอยมากมาก,มาก,มากอันนี้แต่ว่าตอนนี้ใหญ่แล้วก็วอยากม่ามากแต่มันเป็นทรงอยาก มันจางจนิดหนึ่งมากอันนี้จะ่คือสตอเบอรี่เหมือนงามงามบางต้นน,นกนค็คือคืออันนี้คือมาเกเลียดดันมีบานจอยอันนว่ะจังสัน <c oughs> พ่อแม่พาเอันนตอนยังหน่อยนี่ต้นกล้วยป่าไม่ลายหลายอันนี้ก็มันไม้หนอหวานที่พอของพ่อท้าไแม่แม่แม่แถวจอยมาปลูกไม้หกหวานมีหกแบบมันออกกลางปากบกวิลาแต่อันนี้ไม่หกหวาน นี่มักอกออกกลางว่าเถิงพุ่นไม่ลายเนะีน้ยเนาะอันนี้ก็คือต้นใหม่ต้นทองอยู่บ้านจอเอินกกทองนะทุกคนนี่เอินกกทองมันบางมีมีหน,มมนามกก,กอันนี้ดอกมันเป็นดอกสีแดงช่วงนี้มันก็เริ่มดอกแต่ว่าอันนี้มันมันจะตายแหละมันผู้ดอกก <c oughs> อกทองหนามก็แบบนี้แหละกินหนามทุกคนไล่มาแต่ภูเขาเหนือไล่มาแต่แบบ ยงาะถั่วอันนี้ก็ไก่ชอดยงาะถั่วแล้วขึ้นมาหายกันยงาะถั่วแล้วห่วยอันนี้ทุกคนมีถามอีกเด้มันมีถามห่วยอันนี้ยูนิดกับนาจอยแล้วมีถามแต่ก่อนมันถามผีมันมีผีอยู่งั้นเขาเจ้าเจ้ามีผีอยู่มันผีเพี้ยนอะไรยังก็ก้องไกวก้องไกวอ่แม่น้ำก็ไหลมาแต่ถามพุ่นละลงมานี่แต่กินน้ำอยู่นี่เด้แต่ว่าน้ำอันนี้ก็คือ คันเ่าบอายักใส่กันตองเอาบอมีกันตองใส่ก็คือตักไปกิน,นเลยแต่ว่าโซล่าจะตักไปใส่กันตองแล้วจังเอามากินเลยยูอัน,นพ่อแม่จะเดี๋ยวนี้ตะก,ก่อนก็ตักไปกินเลยแต่เดี๋ยวนี้แถมมีแบบแนวกันตองเราไปใส่กันตองก่อนแล้วจังก่อนจะได้กินอันนี้ก็คือวันที่จะจะมาตักแขมต,ตึ๊บตึ๊บแต่โมนี่ปะไงยูฟุนแขมโคตรตึ๊บเลยเนี่เบิง่งจอยใช้เบิง่งยู่ฟุนแขมตึ๊บตึ๊บเลยนีเบิงไหมเห็นแต่หวงแขมนี่ เมื่อวานเมื่อวานจอยกับน้องสาวน้องสายมามาตัดยิบแต่แถวอันป่าก็กอย่างส่วนย่างนี่แหละมันก็เลยเกี่ยงแต่ว่ัอนี้จะได้มาบุปา่าบุปผูืัหนี้คิดเมื่อวันตึบเลยก็อย่างก็อย่างพา่อแม่จอยปลูกกันเดี๋ยวจอยสิพทามาชมวิวเลยทุกคนมันท่านี่แหลก็กกล้วยเดี๋ยวจอยขึ้นมอเทิรแล้วจอยอยังถ่ายเบืองบนเ้อทุกคนและทุกคนตอนนี้จอยมากระช็อตเที่ยงเลยทุกคน เบื้งเที่ยงกันเลยเป็นจังไหนแล้วหลงจากเบิ่งเที่ยงจังจากเบิ่งวิวอันนี้คือเที่ยงที่มาพักกินข่าวรวมมาแกงกินเอียงพวกนี้แหละอยู่นี่มาพักผ่อนขึ้นมากำเมื่อยแห้งนี่อ้ยังเนเที่ยง่ยวพักให้เจอกับท่านแล้วเมื่อยเบิ่งวิวทุกคนแบบนี้ วิวผุ่นกระแดดออกมาเห็นแต่สีแดงหายเจอพระท่านละนยินดีแต่เสียงหายเจอเนี่ยอันนี้ก็ส่วนย่างเขาจะตัดแคบอยู่เทิงหุณแต่ใจเสียเอาเครื่องยังไหวอยู่นี่ค่ะกล่องไว้นี่แหละใจข้นมาถ่ายอยู่เทงิงมึบมึงยู่เถิงตัดแคบเทิงเด้ทุกคนไปบึงกันเลยและทุกคน ตอนนี้ใจก็ขึ้นมาวัดผู้เข้าเทิงพี่เลยแต่ยังเบสุดแต่ภูยังเมื่อท้องเทิงพุ่นอันนี้หาก้อนครังกล <hi> างผู้แต,ต่ว่ามามันอีม <illustrations> <uli mer'> ีน้องสาวน้องสาวฮะมึงเตะให้ผู้ค้าแป้งโทรัพท์ทำไปแป้งชาตแม่สองเส้นน้องสาวน้องสายพวกโทรศัพท์เหรอเมื่อวานโทรศัพท์จอดพื้นที่เตรียมหืินอะไรน้องสายแป้งหายคือลบอัน แอปที่จอยลินมาหรือว่าหูยังพวกไนก็เลยมื้อนี้ลินได<ช>้ปกติบ้งอันนั้นกะน,น้องทายแล้วก็แมงตัดอยู่นั่นตัดแนี่อันนี้น้องสาวน้องสาวก็ตัดแขมอยู่ตัดแขมอันนี้แหละทุกคนเอาดอกมันนี่แหละเอาเน,นี่ไปขายก, 1, 8, 9, กิโลหนึ่งแปดเก้าพันกีบกับประมาณสิบปลายบาทสิบหกสิบเจ็ดบาทนี่แหละหนึ่งกิโลหนึ่งโลเดี๋ยวจอยก็จะตัดแขมกับทุกคนตอนนี้ ฮะลบแปดพันไะนก็ลบแปดเก้าพันเราก็แล้วเองตอนหนึ่งก็ชัดสิบพันล่ะนี่ขจาตัดนะมแดดกำลังออกตอนนี้ก็บสิบโมงอ่ะคือ่่เขาจามาโดนแล้วสะดอกจอยหากาไปปุ๊กอันรับไปห้ามสาเทียงหน้าใส่เขาขจาหากามาดินี่ืมวัา,า,า,าตัดสูงเจา้า โอ้ยตัดเอาเอกเอาไม่ตัดเอาพวเอามันเอตัดให้ผู้เดล้วล่ะโอ้ก็ไปแซงมาที่มไม่นานน่ะโอ้ทุกคนวิวโคตรดีเลยมัาได้ไลช็อดมันนี่ถ่ายคลิปลงยูทูบมั้มันถ่ายได้แล้วดิทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่เดี๋ยวจอยมาตัดแข่มันขาเจ้าก่อนมันนี่บังผู้ใดสิได้ยลาย มื่อวานจอยมัวตัดให้น้องสาวกับน้องสาวมึอตัดเอาเองลดมื่อวานน้องสาวได้ลายเนยเพราะว่าน้องสาวเอาตัดสวยแน่มอีงตัดเอาเองอพอไปเห็น <c oughs> แล้วทุกคนตอนนี้จอยกับแบบตัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วจอยกะแบบมันเอาเมื่อยจ,จอยกับมันหลังพักผ่อนนั่น,นึงทุกคนแบบมันแคมจอยเอาได้ลายนในลาย,ลายแล้วเดี๋ยวจอยใส่บังวิวทุกคนนี่ตอนนี้จอยอยู่ในปา่าอันนี้ก็ซุ้มแคมที่จอยตัด กะตัดไปลุ่มพูนใบลายซุ่มด้มันแถวนี้เมื่อกี้ตึ๊บเห็นอีกย่างวันนี้เกี่ยงหมดเลยมีแซมของใจกระไรลายๆเลยเห็นไหมเฮ้ยไหนความลายเลยทุกคนเดือดใจกัยังพ่อจัดใจกันไปไปเลาะตัดอีกมจการใส่บึงวิวยู่หวยพุ่นไหมเลยอ่าอยู่หวยหวยพุ่นก็กินน้ำก็เอาอยู่หวยพุ่นได้ทุกคนหวยสิลายมันจะพุ่นว่าอืมเอาหย่อไปคือ เอาเวิ่งด้วยตาเปล่ามันก็นอยู่ใกล้ด้แต่ว่าวเอาโทรศัพท์หยอไปคือวอ่าเครือขือ,ขอทุกคนอืทั้งนี้ก็อันนี้ก็ตัดหมดแล้วครัเจ้าตัดโดนแล้วเจ้าจะขึ้นมาเทิงคุณนะี่น้องสาวเจ้าก็ตัดอยู่เทิงพูนสวนแหมกันนี่ตัดอยู่หลุมอยู่วันซุ่มหกวัน,นวันซุ่มนอนแม่อยู่วันเสงซุ่มนอนน้นะนองชายก็นําแม่แบบน้องชายแบบแม่เป็นคนนนตัดอันซุ่มมันลงแบบเป็นตนเป็นตน,น,ตนแบบนี้น้องชายก็ตัดเอาอันห่วงมันแบบนี้ อันนี้คือแคมเดจอยสิมาตัดอยู่ทึงอีกเด้อทุกคนหลังจากตัดหมดแล้วจอยสิลงไปแล้วจอยถ่ายให้เบิ่งมือไปและทุกคนตอนนี้เอาได้แคมมาแล้วเพื่อพอยจอยสิได้มัดก่อนเด้อแล้วจอยมัดแล้วจอยจอยสิได้มือตัดอยู่ท้งพนายนเบิ่งอีกแบบมือตัดนํา้องสาวก็มือทึงพนองจะตั้งกล่องมันเห็นเห็นบ่ฮู้เดีจอยสิเป็นนักแคม เขาจิได้มัดแบบอันเอาเครอเข้านี่มัดเป็นมัดหน่อยเอาไปมันเอาไปหอบไปจังสีมันเอาไปบ่ได้มันพูน่ะเอาไปแต่มันหลายเป็มัดเป็นมัดเป็นมัดมัดหน่อยเอาแล้วจังเวลาเอาแบวกไปมันจังได้สบายมีก็มัดเอาเคราเข้ามัดบางเครอเข้าอยู่ตามป่านีนนี่ลายีใส่กามีเครือขา หายักมัดกันเลยมัดโหลดเราไปเราสิได้ปิดอีกเด้อปกติจะมาเอากับผมมัดดอกแต่อันนี้มันมันเอาไปยากมันอยู่กลางภูเขาอืมมัดแล้วมาัดแลล้้ววแแบบเหนียวแต่คือเดี๋ยวเวลาอีจ่ากับซีมัดต่อทุกคนกระเข้ากำมีลายลายจะใส่เลยกระเข้าดึงเอาเลยอันนี่ อมีลาเจาะเขาอยู่จังกว่ากล่องเห็นเห็นผู้ได้บุญผู้ได้จับไปจอยเอาปลาอยู่หันเลยงออยู่แบบนี้ป่านเงินก็แขมมัดแขมมัดเป็นมาดเป็นมัดแบบเงี่ยไปยังสุดไปปิดอีกแหละแต่ี่มาทิชมดหน่อยมัดไหนก็ได้เนี่ยเขาจับถนัดเนี่ยเลยจับง่ายเขาก็มัา ต้องไ้ใส่แห้งมัดแต่มันแนีนเวลาไปมันจังเก็บบะไรหลูดบะไรกันไได้หลุดทางพูนี่ในแบบนี้ดิแกมมาเป็นสองอันแลองจอยอแบบนี่เลย เดี๋ยวจ่ายมาแคมกันทุกคนเดี๋ยวจะใช้บึงวิวบึงวิวนี่วิวที่กายอ,อยู่ตอนนี้เห็นไหมส่วนยางโอ้ยวิวกระเจนจากมุมเก่าแนี่เพราะว่าอยุป่วมผู้ตัวเดียวแม่จ่ากระตัดอยู่นั่นกระตัด,อย,ดนนนนอยู่นั่นไม่ห็นลยหนึ่งนวลนวลอยู่นั่นส่วนน้องสาวกระตัดอยู่เถิงคนยินแต่เสียง เดี๋ยวใจแล้วจังะถ่ายให้บังมือแล้วทุกคนตอนในใจกบแบบเหมื่อยแล้วแบบอยกากกินข่าวแต่กระซิพ่อสำนิแล้วเดี๋ยวจอจที่ในเอาแคมไปลงไปยุ่ลุ่มแล้วก็ไปปิดแคมเดี๋ยวจะถ่ายทุกคนบ่งใหม่เดี๋ยวทุกคนแล้วไปบังกันเลยไปบอกแล้วก็ไปและทุกคนอ,อันคลิปของมูนีใน่ใจม,มูนี่ใจสมุนเลยเด้สมุสมมน แบบใบใหม่ในกลางป่าต้นใหม่ต้นใหญ่ๆหันใจบักมันจากเอาใบมันจะไปกินอะไนี่ไปจุกเกลือกินมันเป็นสมแต่ว่ากินล้วมันก็ฟาดฝาดทุกคนสม,มุนแบบนี้กินไหนเลยเด้อแบบนี้ใบมันอ่าคันทาอยากให้แสบก็คือเอาใส่เกลือรังงัวเนี่ยก็เอาซีนนะกลับอโอเคกับเกลือบังงัวนมันเพีย้ยนใส่กินโคตรแ,บแ่บเลยกลับเลยอกินแล้วโคตรฝาดเลย เอากระแสบกันมาและทุกคนตอนเด็กก็มาพักที่ยังนะครับที่ยังกีรข้าวกันจะว่ากีรข้าวกีรข่าวแต่กินได้ปิดแฉมนะถึงข้าวปินแกงพักแกงพักกาดแล้วก็มักแดงเนี่ยเจอยจับกล่องกับพอดีเด้อมือสั่นสั่นยัดกีรข้าวแต่โดนมันได้ตอนเด็กกับ่ายสองเลยตอนสองโมงแรงแล้แม่จ้าหลับกับน้องสาวน้องชาย เดี๋วยวใจกินข่าวกันได้ทุกคนและทุกคนมาในกิขน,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 นกข่าวกินข่าวกันเินเดินเดินกินข่าวกัน มูมีแจวให้น้าหนียวเนี่ยแจวมาเคยแต่งเสียออบตัวชุกเ,เ,เหีนยแจ่ว, <c oughs> วคนทุกขนแบนีเบื่อแจ้ว,วคนทุกเออแจ่วคนขี่สารแ <c oughs> จ้วจน ทุกคนอย่าใจกินข่าวกันถ่ายบนแค่นี้แล้วไปและทุกคนตอนนี้กินข่าวแล้ะก็คือพิดแขมพิยูพอวมันบังไหมนี่คุณนันก็อยู่พูนผุ้นี่ก็อยู่พีู่้ณนันก็อยู่พูนหัวใจยังไปพิได้งหยวใจวางอยู่นี้เดี๋ยวถ่ายน,นอแบบนี้พิดตาเ้าเนี่อันดีตพิดแขม <laughs> <laughs> ไม่แต่คนหน้าอายได้ทุกคนเขาทายคือแบบเป็นไรเส,ยสยายอยากงสดเยอะเบองมือ,อปิดเสอืมปิดเหล่าก่ากองหัน่นเราหลังจากได้ลายเหล่ากำมัดได้ทุกคน <laughs> ปิดเหล่าก,กล้กองเลยแบบนี้ <laughs> ได้ลายเหล่ากำมัดอันนี้ไม่แต่พวกขี้อายสมทายลายใ <laughs> ่อันนี้แม่ก็ ไอ้ต้นเห่าจำพูดจำพูดอยงงงวายสาวบิดมงมาเด็เอ้ตนู้พูดตายอยู่หันนี่น่อยู่กล่องอาหารแน่มีตนูตายอยู่หันตนู้พูดหตโนู้ดจริง้ตโ้งตเดคบมือนตัวมาครบมงวงหูแซมว่วไปตวมาไปรองมุบนอเดี๋ยวนน่หันตมานอนหันมงตมาไปลรองมุกออกไปในเบิ่ง อันนี้อยู่ที่อย่างทุกคนเราบัดหนูผมทั้งกระถ้งมันเอเ่อนีอ่เรจ,จับอันจับอันอ่อมมาทังเดียวบบตัวจับมันบวบมาจับเถือ่อนจับเถื่อนทมันก็บ่าแล้วจับเถื่อนงาเสาร็จะความสบายกมูกมกมปิ้ของกูอะของปอบไหมปอบมันนอนตาย <laughs> นี่ทุกคนแบบนี้แหละ เดี๋ยวจ้ายเงินซิปิแคมก่อนทุกคนเดี๋ยวไวค้คลิปอันนี้เดี๋ยวจะได้พอสำนีแหละเดี๋ยวจ้ายปิแคมก่นอนบอลากระบ๊ายบาย